โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมบอยจากช่อง BOY FF วันนี้จะมาบอกสิ่งที่อัปเดตใน Free Fire แต่ผมไม่มีภาพให้นะครับ อินทูก็ขี้เกียจทำเพราะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับไอแอปเนี้ย ไม่เคยอัปโหลดวิดีโอได้เลยมันทึกเครื่องตัวเอง สิ่งแรกก็คือที่อัปเดตเข้ามาก็คือตัวละครใหม่เป็นนักฟุตบอลนะครับ ที่จะสามารถพอฆ่าคนได้จะเพิ่ม เอช พี สูงสุดตามเลเวลนะครับ อย่างต่อไปก็คือรถคู่หูใหม่พังฟิน สามารถฟักไอฟัก ice wall ให้เราหนึ่งลูกได้ ต่อไปแมตช์ใหม่โคตรสวยจะบอกให้เลย สีสีใหม่ แล้วก็อาวุธใหม่จำชื่อไม่ได้ขี้เกียจพูดเข้าใจไหมทุกคน
แล้วก็
การ นั่งเล็งลุกยิงจะถูก nerf ทำให้ damage ลดลง ส่วนการลากยิงยัง damage เยอะเท่าเดิม และ ปืน เอ็ก เอ็ม แปะหรือปืนปลาทูที่ทุกคนเรียกกัน ได้ถูก nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขอแสดงความเสียใจด้วย จะไปเรื่องต่อไปเลย เรื่องต่อไปก็คือการอยู่นอกวง มันทำให้วงแรงขึ้น และ skill คู่หู skill ตัวละครอะไรบางอย่างมันก็อาจจะลดลงทำให้เราอยู่นอกวงได้ นาน ตรงไหน มันทำให้เราอยู่นอกวง ได้ไม่นานเลยแล้วตอนนี้คลิปก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ชอบกดไลค์ ชอบกดไลค์กดติดตาม ไม่ชอบไม่แคร์บ๊ายบาย แต่ก็ต้องกดติดตามนะถึงจะไม่แคร์ รักนะ